สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมี Macbook Pro มาในอาการEFI Lock นะครับผม ก็ มันจะทำให้ไม่สามารถลงพวก OS ได้นะครับ บูตเข้าหน้าของไอ้ ก่อนกด Alternate นะครับ บูตเข้าหน้า ลง OS ใหม่ไม่ได้นะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขครับ โดยการยกตัว ชิป BIOS นะครับ ตัวนี้ ยกเสร็จแล้วผมก็เอามาใส่ที่เครื่องตัวนี้นะครับ เพื่อทำการอ่านค่า อันนี้คือหน้าตาเวลา EFI lock นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ หลังจากที่ ผมเอาใส่เครื่องอ่านตัวนี้นะครับผม ก็ เปิดโปรแกรม WinHEC ขึ้นมานะครับ แล้วก็ search Ctrl F ครับผม แล้วก็ search คำว่า dollar sign นะครับ แล้วก็ SVS ก็จะเจอกับตรงนี้นะครับ ก็แก้ไขโดยการ เปลี่ยนค่านะครับ ให้เป็นค่าว่างเปล่าโดยใส่ตัว F ครับ พิมพ์ F ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ ตรงสี่เหลี่ยมนี้จะหมดครับ ทุกตัวอักษรที่มัน ไม่ใช่ตัวสี่เหลี่ยมครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เซฟ หลังจากเซฟเสร็จครับ ก็เอามาใส่แทนไฟล์ ค่าตัวเดิมนะครับ หลังจากที่ใส่ค่าตัวเดิมเสร็จแล้ว แทนค่าตัวเดิมเสร็จแล้วก็เอามายก ชิปตัวนี้ครับ กลับมาใส่ที่เมนบอร์ดเหมือนเดิม ทีนี้ก็จะสามารถ ลง OS ใหม่ได้ครับผม ก็เดี๋ยวลอง test ให้ดูครับ ขอบคุณครับคุณนิว นี่นะครับ ไม่ขึ้นเป็นตัวล็อก EFI ล็อกนะครับ ไม่ขึ้นรูปกุญแจแล้วก็ สามารถบูตเข้าได้ปกติเลยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหา EFI ล็อกนะครับ สามารถมานำมาให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับ ทางร้านมีหน้าร้านทั้งหมดอยู่ 6 สาขาครับผมมี ที่ Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ช่องทางการติดต่อสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ